ถ้าไม่ให้อ่ะก็ไม่ต้องมาพูดมาก
เพราะเธอมันบกพร่องในหน้าที่ของตนเอง
คิดว่ายังไงตัวเองก็ชนะอยู่แล้วล่ะสิ
เห็นแก่ตัวจริงๆไปทำงานที่ไหนอ่ะก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
กลัวตายแหละ ก็คนมันติดธุระจะให้ทำไงอ่ะ
น้องคะ พี่เอาข้าวหมูแดงสองกล่องค่ะ
อืมรอก่อน
เออน้อง รีบทำให้พี่หน่อยได้ไหม พอดีว่าเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
น้องคะ รีบทำให้พี่หน่อยค่ะ พอดีเดี๋ยวพี่ต้องรีบเข้างาน
อะไรวะ ก็บอกอยู่ว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ คนกำลังรอ flash sale ก็ลูกค้ารอไม่ได้ ก็ออกไป
อ้าว ทำไมมาพูดจากับฉันแบบนี้อ่ะ ฉันเป็นลูกค้านะ
เข็มเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ลูกค้าคนนี้ดิ มันมาโวยวายใส่ฉันนะเฮีย
แล้วมันสมควรไหมล่ะ ทั้งทั้งที่ในร้านอ่ะ ไม่เห็นมีลูกค้าแม้แต่คนเดียวอ่ะ ฉันสั่งข้าวหมูแดงไปแค่สองกล่องอ่ะ แต่น้องเนี่ยมันก็ไม่ยอมทำให้ฉันสักทีอ่ะ มัวแต่เล่นมือถืออยู่นั่นแหละ
ก็คนมันติดธุระจะให้ทำไงอ่ะ
เข็ม คุณลูกค้าครับทางเราต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสั่งอะไรครับเดี๋ยวผมไปทำให้
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ ดิฉันไปหากินร้านอื่นเอาก็ได้
เข็ม นี่เธอเล่นมือถือในที่ทำงานอีกแล้วเหรอ เฮียบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเล่นนะ
ฉันเปล่านะคะเฮีย ฉันแค่
ถ้าเป็นแบบนี้นะ เฮียคงต้องจัดการขั้นเด็ดขาด แล้วอย่าให้รู้นะว่าอู้งานอ่ะเข้าใจไหม
ค่ะเฮีย ใครจะไปสนวะ flash sale มันมีไม่เยอะ อุ้ย เก้าบาท
แม่ค้าข้าวขาหมูจานหนึ่ง
รอไปก่อนดิ
เก็บตังค่ะ
ครับ ของคุณลูกค้าห้าสิบบาทครับ
เป็นโอนนะคะ
ได้ครับ
เฮีย ฉันไม่มีเงินสดติดตัวเลยอ่ะ ฉันโอนให้เฮียหนึ่งพัน แล้วเฮียทอนให้ฉันเก้าร้อยห้าสิบได้ไหม ถ้าไปตู้ เอ ที เอ็ม มามันไกลมากเลย เห็นใจฉันหน่อยนะ
อีกแล้วเหรอ นี่ก็หลายรอบแล้วนะ
ครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเฮีย
เออเออ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆนะ
ค่ะ นี่ค่ะ ฉันโอนไปให้แล้ว
เก้าร้อยห้าสิบ
ขอบคุณนะคะเฮีย
เข็มเก็บจาน
ค่ะ เก็บเองไม่ได้หรือไงวะ พนักงานโปรดทราบ ติดไลน์ติดไลค์ติดช้อปปิ้งออนไลน์ โดนปรับสองร้อย ปรับแพงจังวะ เฮีย เฮียมานี่หน่อยดิ
เออว่าไง มีอะไรอ่ะ
ติดป้ายแบบเนี้ยหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความตามป้ายเลย ถ้าคนเราทำตามกฎก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรนี่
ค่ะ
รีบเอาจานไปเก็บได้ละ
กลัวตายแหละ สั่งของดีกว่า หนึ่งบาท จานก็เกะกะจริงๆเลย
เข็มลูกค้ามาแล้วนะ
แป๊บนึงเฮีย ฉันปวดท้องอยู่อ่ะ โอ๊ยเจ็บท้องจังเลย
เออให้เร็วล่ะ
อย่าอ่อนจริง ต้องกดไลค์ซะหน่อย
เฮีย เฮีย เฮี
เออ วันนี้เอาอะไรล่ะ
ฉันไม่ได้เอาอะไรหรอก ฉันซื้อข้าวมาละ แต่ว่าฉันขอโอนเงินให้เฮียห้าร้อยและเฮียให้เงินสดฉันเหมือนเดิมได้ไหม วันนี้ขอแบงค์ร้อยนะ
ไม่ได้ เฮียเพิ่งเปิดร้าน ต้องเก็บเงินทอนไว้ให้ลูกค้าคนอื่น แล้วนี่ทำไมเธอไม่ไปกดเอาเองอ่ะ
ก็ฉันเป็นคนต่างจังหวัดอ่ะ ถ้าไปกดที่ตู้ก็เสียค่าธรรมเนียมมาสิ และอีกอย่างเงินแค่นี้เอง อย่ามาทำเป็นขี้งกหน่อยเลย ฉันก็โอนให้นะ ไม่ได้ขาดทุนอะไรสักหน่อย
อะไรกัน เวลาเธอมาขออะเฮียก็ให้ตลอด แต่นี่เฮียไม่ให้แค่ครั้งเดียวอ่ะ ต้องว่ากันเลยเหรอ ญาติก็ไม่ใช่ หัดเกรงใจกันบ้างสิ เฮียไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม นะ จะได้มาเบิกตลอดอ่ะ
อะไรวะ ถ้าไม่ให้อ่ะ ก็ไม่ต้องมาพูดมาก ฉันคงไม่มากินร้านเฮียอีกแล้วล่ะ
อ่ะ
นี่เฮียไล่ฉันออกเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เงินเดือนของเธอ
ขอบคุณจ้ะเฮีย นี่ เฮียคิดจะโกงค่าแรงฉันเหรอ ทำไมถึงให้เงินแค่พันกว่าบาทเองอะ
เฮียหักตามป้ายก็ถูกแล้วนี่ เนี่ย เคยเตือนหลายครั้งแล้ว อย่าฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาสิ
ไม่ได้นะเฮีย งั้นฉันจะไปฟ้องกรมแรงงาน
จะฟ้องก็ฟ้องเลย เพราะเธอมันบกพร่องในหน้าที่ของตนเอง แล้วยังเอาเปรียบเจ้านายอย่างเฮียด้วย ก็รอดูแล้วกันว่าใครจะชนะคดี
อ๋อ นี่คงเห็นว่าเป็นนายจ้างเงินเยอะ คิดว่ายังไงตัวเองก็ชนะอยู่แล้วล่ะสิ
เธอนี่แปลกเนาะ ทั้งๆที่ตัวเองทำผิดแท้ๆ ยังมาโยนความผิดให้เฮียอีก กฎมันก็บอกอยู่แล้วนี่ ถ้าเล่นมือถือในที่ทำงาน โดนหักครั้งละสองร้อย
ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ ฉันลาออก
ไม่ต้องลาออกหรอก เฮียให้เธอออกได้เลย คนอย่างเธอไปทำงานที่ไหนก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
เออ ฉันไปแน่ เพราะยังไงคนอย่างฉันเนี่ย ต้องหางานที่ดีกว่านี้แน่นอน
เห็นแก่ตัวจริงๆ
เอออย่างนี้สิ
เข็ม ทำไมมานั่งเล่นมือถืออยู่แบบเนี้ยลูกค้าหน้าร้านเยอะแยะทำไมไม่ไปช่วยเขา
คือฉันกำลังล้างจานอยู่ค่ะเฮีย
จานก็มีอยู่แค่เนี้ยจะล้างทั้งชาติเลยหรือไง ถ้ายังเป็นแบบเนี้ย ออกจากร้านเฮียไปเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันล้างจานให้แป๊บเดียวเองค่ะ
ไม่ต้อง ถ้าเธออยากเล่นโทรศัพท์มากนักก็กลับไปเล่นที่บ้านโน่น พูดแล้วยังทำหน้าสลอนอีกออกไป
ค่ะ แล้วจะทำไงต่อดีวะเนี่ย โดนไล่ออกมาสิบกว่าที่ละ ฉันจะไปหางานที่ไหนทำเนี่ย